สวัสดีครับ บ่าวรุจคนโก้ครับ มื้อนี้พี่น้องเอ้ย นะ บ่าวรุจได้ต้มอึ่งแซ่บๆ พี่น้อง คุณน้องมาเบิ่ง ได้เสี่ยวจากเมืองเลยครับ จากนาด้วงครับ โอ้ย ผัวคุณแอนครับ พี่น้อง เอามาฝาก <laughs> เป็นทีมฮักทีมกันนะครับ ทีมรถไถเหมือนกันพี่น้อง ฮักกัน หายากครับ พี่น้องป้องปายที่ฮักกันแบบนี้ เอาอึ่งมาฝากครับพี่น้อง บ่แม่นอึ่งน้อยนะครับพี่น้อง เอากล้องซูมมาพี่น้อง เจอตัว ป๊าด พุ่นน่ะไข่พี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง โอ้ย ไข่เต็ม แสดงว่าทางเมืองเลยนาด้วงนี่อึ่งออกหลายพี่น้อง นะครับ อ่ะ บ้านผือเมื่อคืนนี่ บ่าวรุจก็บ่เป็นคนหาอยู่หากินครับ แต่ว่าก็ซื้อเอาพี่น้อง <laughs> ก็เมียครับพี่น้อง มา ซดอึ่งแซ่บๆ มื้อนี้ครับพี่น้อง โอ้ย ต้มเนื้อไข่อ่อนพี่น้อง พุ่นน่ะ เอาเบิ่ง เบิ่ง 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 มา มา ดูด้วยกัน หนึ่ง สอง สาม ไข่เต็มซองพี่น้องพุ่นน่ะ โอ้ย เอามา มา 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 อีกตัวหนึ่ง ว่าตัวกันพี่น้อง พุ่นน่ะ โอ้ ฮ้อนๆ อ่ะ จับมันอ่ะ นะ ป๊าด อึ่งทางเมืองเลยพี่น้อง บ่รู้อยู่บ้านผือเลยครับ อุดรนะครับ ป๊าด อึ่งเมืองเลยตัวใหญ่พี่น้อง พี่น้อง พี่น้องต้องไปตามกินอึ่งเมืองเลยครับ ใหญ่ดิ <laughs> โอ้ พุ่นน่ะ ว้าว ตัว ป๊าด พี่น้อง เบิ่ง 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 ป๊าด ผมว่ามันหลายปีพี่น้อง มันหยาบๆ พี่น้อง จุแจ่ว มา มา เอาต่อมา จุแจ่ว เอ้ย เห็นบ่ นะครับ โอ้ย จากการที่ยำดูพี่น้อง อึ่งเท่าไรพี่น้อง เอาไข่ ไข่ ไข่พี่น้อง ไข่ แม่งบาดเนี่ยพี่น้อง ไปกินอึ่งอยู่นาด้วงครับพี่น้องเด้อ แม่งไข่ใหญ่พี่น้องพุ่นน่ะ น้ำจิ้มแซ่บเขาเลย ป๊าดตัว ขอบคุณนะครับ พี่พรนะครับ จากนะครับ นาด้วงเนาะ เห็นบ่ ตากล้อง นาด้วงเนาะ นะครับ โอ้ เพิ่นใจดีฮักให้ผลไม้ เอฟซี ให้พี่น้อง ทีมงานกันเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นเอามา มา เห็นบ่ โอ้ พี่น้องเอ้ย ชุ่มชื่นหัวใจนะครับ อ๋อ ถ้ากินซั่วพี่น้องเขานี่นะครับ พี่น้องอยากได้อึ่งแซ่บๆ แบบนี้ครับ <laughs> บอกบ่าวโรจน์เลยครับเด้อ พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับผม สวัสดีครับ